Hi ยังพบกับ yamyeol official นะคะ คอนเซ็ปต์เดิม โอเคค่ะ อันนี้ก็คือแบบดองไว้นานมากกว่าจะได้ตัดใจสั่ง และอยู่ในช่วงที่มันลดราคาพอดี แก้วมาร์คหวังยี่ปัว ยี่ปัวครับ ช่วงนี้กำลังเหมือนมันมีเซลล์ลดราคาเรื่อยๆอยู่นะ ทุกคนไปกดคูปองได้ ใน BOTTLEDJOY นะจ๊ะ BOTTLEDJOY Thailand ตอนนี้เหมือนมีถ้าซื้อครบ สามพันแม้ได้ลุ้น เอ่อ ลายเซ็นอีป๋อเลย แต่เดม เราซื้อมาสอง collection ขนาดน้องไม่เท่ากันหรอ ถ้าแล้วก็มีโปรแบบซื้ออะไรในสี่คอลเลกชันนี้แหละ แล้วมันจะ แล้วมันจะได้ เอ่อ เหมือนการ์ดทองคำ พวงกุญแจ แล้วก็อะไรสักอย่างแหละ สามอย่าง แกะนี้ก่อนครับ อีกอันหนึ่งเข้าไป อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นสีเขียว ยังไม่ใช่แก้วผักชีปะ คิดว่า ไม่รู้สิ หนูมีหลายชั้นเหรอลูก ตะเดม โอ้ไม่ใช่ อันนี้แก้วผักชี อันนี้น่าจะเป็นเวอร์สองปะ โอเค ก็จะได้การ์ดตอนวันเกิดอีป๋อ แต่เดม เอ็นดูคนหล่อเนาะ ตอนนี้คนหล่อก็เหมือน เอ่อ สารคดีจะใกล้จบแล้วมั้ง รู้สึก เห็นคนหล่อมีความสุข เขาถามเรื่องครอบครัว เรามันแบบ กัปตันก็แรงเกิน อ๋อสติกเกอร์ คิดว่าจะกล้าใช้ปะ ไม่ใช้ครับ เอาไว้ดูเหมือนเดิมเลย โอเค แก้วหมัก กระเด็ม น้องผักชี น้องผักชี เขียวที่จริงใจมากแม่ น่ารักเนาะ เดี๋ยวนี้จะไป unbox ที่นู่น มิตอนแรกนึกว่า แต่ทำไมนี่ดูสูงกว่า งงเด้ โอเค แล้วก็มา อัปเดต หนังพี่จ้านกัน ตอนแรกเหมือนจะหนังชนอะไรนี่แหละเหมือนมีปัญหาแบบกลัวจะไม่ได้ฉายหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ล่าสุดก็เหมือนเดิม ปรับแผนเหมือนเดิม เออ ก็ได้ ฉายที่เดิมของบ้านพี่หนิง ก็คือสิบเก้าที่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนเดิม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ วันแบงคอก แต่ว่ามีหลายบ้านมากที่มีที่เปิดอะตอนนี้เห็น เพิ่มมาอีกสองสามบ้านมั้งที่แบบเขาเหมาลงอะ ทุกคนก็ไปจับจองกันได้ เออเช่นบ้านคุณก้อย บ้านเหมือนจะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้าน แวบๆอะเดี๋ยวแคป คิดว่าน่าจะแคปไว้อยู่ เดี๋ยวทุกคนไปดูเอากัน ตึ้ง ตึ้ง โอเค มาอัปเดตประมาณนี้อ้อเหมือนปีนี้จะ มีหนังพี่จ้านก็คือคุณสปายแล้วก็คุณหมอสองเรื่อง สองสิสองอะไรสองอย่างนี้ สองเรื่องให้ชม เดี๋ยวก็รอลุ้นกัน แต่ก็รอดูว่าปีนี้ ปอป้อจะมีอะไรให้ชม คิดว่าจะมีน่าจะมีภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง เอ่อของคุณนางเงือกอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ก็คิดหวังไว้อยู่ว่าป้อ ป้อจะต้องมาโรโชว์เหมือนตอนวันวันออนลี่วันไหนออนลี่สเต็ปก้า รอบที่แล้วเหมือนติดภารกิจหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ได้ไปหาป้อเลยไปก็ไม่ทัน จองตอนแรกอะคิดว่า มันมีบัตรพันห้าแล้วก็พันหนึ่งใช่ไหม เราจองพันห้าไม่ได้ ก็คือมันล็อกอะ กดยังไงก็กดไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็เลยไปกดหนึ่งพันตอนแรกคือว่าแบบอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ได้เจอสรุปอ้าวไม่ใช่ ไม่เข้าใจผิดเขาเออ ก็คือเรามาถึงแล้วเหมือนเขากำลังวิ่งออกไปก็น่าปอก็น่าจะสวนเราไปเราก็คงไม่เห็นวาสนาก็ยังไม่ได้เห็นปอ รอบนี้แหละ ลางาน ฉันจะลางานเท่านั้น เฮ้อ ต้องไปหาปอกันครับ รอบนี้ไม่ไหวแล้ว รอบนี้ต้องได้เจอปอ เฮ้ย ภาวนา โอเคค่ะ มาเดี๋ยวมันด้วยกัน เดี๋ยวจะไป unbox ที่นู้น โอเค บ๊ายบาย